การเปลี่ยนแปลงทางด้านเทคโนโลยี มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องเกิดขึ้นในหลายอุตสาหกรรมทำให้อุตสาหกรรมกระจายเสียงต้องปรับตัวให้สอดรับกับการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีที่รุกคืบในรูปแบบการให้บริการทางออนไลน์หลากหลายประเภท ตั้งแต่เว็บไซต์ทั่วไป บริการโครงสร้างทางอินเทอร์เน็ตรวมถึงทุกแพลตฟอร์มที่ให้บริการผ่านช่องทางออนไลน์ โดยกลุ่มบริการแพร่เสียง
มือถือก็มีสื่อใหม่ อันนี้พฤติกรรมที่เปลี่ยนไปจากแพลตฟอร์มอะไรจากระบบโซเชียลมีเดียที่มันมีเข้ามาถาโถมเข้ามาเดี๋ยวอนาคตไม่รู้มีอะไรอีกที่ทันสมัยมากกว่านี้อีก
ค่ะ ค่ะ
เผลอๆต่อไปอนาคตอาจจะมีสื่อที่มีภาพยิงเลเซอร์คนมาเห็นได้เลย
ค่ะ
โดยที่ไม่ต้องมีจอก็ได้เหมือน AI อะนะฮะแล้วสองก็คือกฎระเบียบเท่าที่ฟังจากสรุปที่ทำให้ภาวะถดถอยเกิดจากตัวกฎระเบียบด้วยนอกจากพฤติกรรมผู้บริโภคที่เปลี่ยนไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทำให้คนบริโภคสื่อเก่าโอลมีเดียเนี่ยมันลดน้อยถอยลงสองกฎระเบียบ
เช่นอะไรอะคะ
หลายอย่างที่เคร่งครัดมากเกินไปอย่างเช่นที่อาจารย์บอก 70-30 ไอ้สื่อสาธารณะจะบันเทิงเริงรมมากก็ไม่ได้พอไม่ได้ปั๊บคนฟังคนดูเขาก็มีมือถือไปดูอะไรที่มันบันเทิงเริงรมดีกว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทำให้จำนวนคนฟังในสื่อหลักเนี่ยมันลดลงเพราะสื่อหลักเนี่ยต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบนะถ้าคุณไม่ปฏิบัติตามกฎระเบียบเป๊ะจบเลยนะ
อ่า ค่ะ
ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะโดนทำโทษถูกไหมฮะแต่ไอโซเชียลมีเดียนี่ไม่สนใจฉันจะบอกคนจนมีสิทธิ์ไหมคะร้องได้ตามสบายไงเพลงนี้ดังเนี่ยนะ
ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ
ถ้าสื่อหลักร้องได้ไหมแบบนั้น
ไม่ได้ค่ะ
มันไม่ได้ไงเห็นไหมฮะนี่คือปัญหาตรงนี้
แต่ก็อยากจะฟัง
แต่ว่าผมมองอย่างหนึ่งว่าไอ้กฎระเบียบตรงนี้ถามว่ามีประโยชน์ไหมแต่ให้ผ่อนลงแต่ผมมองเรื่องของสิ่งที่มันลึกกว่ากฎระเบียบ
ค่ะ ค่ะ
กสทช.ไม่ต้องออกกฎระเบียบเลยถ้าสื่อทุกคนมีสามัญสำนึกแห่งจริยธรรมความเป็นสื่อที่ดี
ค่ะ
ไอ้เพลงคนจนมีสิทธิ์ไหมคะจะไม่ออกทางโซเชียลเลยนะแบบนั้นนะ
ค่ะ
ถ้าสื่อมีสามัญสำนึกซึ่งมันลึกกว่ากฎหมายและกฎระเบียบอันนี้แหละที่เราต้องปลูกฝังผมเลยเสนอว่ากสทช.ควรจะจัดฝึกอบรมเรียกพวกยูทูบเบอร์ที่มาฝึกอบรมเรื่องเหล่านี้
ค่ะ
คุณธรรมจริยธรรม
ค่ะ
ให้เขาได้สำนึกได้ว่าคุณเป็น
เป็นสื่อ
คนอะไรเขาเรียกว่าเป็นผู้ที่มีผลกระทบกับคนต่างๆสร้างค่านิยมให้กับคนด้วยไม่ใช่แค่สื่อหลักแล้วน่าจะเรียกทั้งหมดเลยมาอบรมทั้งยูทูบเบอร์ทั้งอะไรต่างๆที่ใช้ภาษาไม่เหมาะสมขอเถอะว่าอย่าทำแบบนั้นเพราะมันส่งผลกับเด็กรุ่นใหม่ที่วัยช่างจดช่างจำอะไรก็ว่ากันไปเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
กสทช.น่าจะทำตรงนี้
ค่ะ
จัดอบรมเพื่อที่จะให้สื่อออกมาภาพลักษณ์ต่างๆออกมาดีแต่ว่าเรื่องการแข่งขันนั่นก็เรื่องส่วนตัวของเขาวิธีการนำเสนอเรื่องส่วนตัวของเขาไม่ว่าเพียงแต่ว่าอย่าเกินล้ำเส้นจนเกินเหตุเช่นเพลงอย่างที่บอกมันฟังแล้วมันเกินไปอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็แข่งกันยากนะ
ค่ะ
เพราะเราเสียเปรียบด้วยหลายอย่าง
เสียเปรียบเรื่องอะไรบ้างอะคะ
แข่งขันเสรี ถ้าแข่งขันเสรีหนึ่งภาษาที่ใช้เราจะไปใช้แบบนั้นไม่ได้
อืม ค่ะ
สองสื่อหลักนี่มันก็ต้องมีในเรื่องของบัตรผู้ประกาศด้วยแต่สื่อโซเชียลไม่ต้อง
ค่ะ
ถูกไหมฮะเราก็มีข้อกำหนดตรงนี้ทีนี้กสทช.จะไปคุมแบบนั้นกับสื่อโซเชียลได้ไหมยูทูบเบอร์ต้องมาสอบบัตรผู้ประกาศไม่มีบัตรผู้ประกาศห้ามออกอากาศ
ค่ะ
มันก็ทำไม่ได้ถูกไหมฮะ
อ่าก็ต้องพยายาม balance ค่ะ
อันนี้แหละฮะ อันนี้จะทำยังไงให้มัน balance กันนะ
ค่ะ ได้
ถ้าจะให้แข่งขันกันได้ทั้งสื่อหลักและสื่อที่พวกยูทูบเบอร์หรือโซเชียลมีเดียเนี่ย ต้องหาจุดลงตัว balance และสมดุลผมว่าสิ่งที่ดีที่สุดพระพุทธเจ้าสอนไว้นานเลยมัชฌิมาปฏิปทาทางสายกลางที่ไปกันได้
ค่ะ
ในนามของคนตาบอด
ค่ะ
เขาชอบพูดเปราะบางนะครับผมไม่ได้เปราะบางนะฮะ
ค่ะ ค่ะนี่ไม่ได้เปราะบางด้วย
แล้วก็ ผมมาในนามของวิชาชีพก็คือเป็นกรมประชาสัมพันธ์ด้วยแต่ว่าเมื่อกี้ฟังจากอาจารย์บุญมาไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ในเรื่องของความคิดเห็นแต่ว่าวันนี้ขออนุญาตแสดงความเห็นในนามของ <coughs> คนตาบอดแล้วกันนะครับ
ค่ะ
ไม่สบายใจในสิ่งที่อาจารย์เล่าให้ฟังในวัตถุประสงค์ก่อนหน้านี้ก็คือเรื่องที่ว่าไปสำรวจแล้วก็
ค่ะ
ไปเจอออนไลน์ไม่มีอะไรนะวิทยุทุกไม่มีวิทยุทรานซิสเตอร์สักบ้านเลยอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อ่าค่ะ
ผมก็รู้สึกเป็นห่วงเพราะว่าจริงๆเนี่ยคือคนตาบอดเขา ไม่สามารถหาข้อมูลเองได้
ค่ะ
มากนักอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดว่าในอนาคตอุปกรณ์ต่างๆเปลี่ยนไปนะครับผมก็เกรงว่าพวกเขาจะเข้าไม่ถึงเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวขอฝากเลยแล้วกันนะครับเพราะไม่รู้จะวนมาถึงผมอีกหรือเปล่าก็
ค่ะอืม ค่ะ อืม ค่ะ อ่าได้ค่ะ
ฝากว่าเวลากสทช.จะเปลี่ยนพวกแพลตฟอร์มหรือว่าจะทำอะไรที่ขึ้นมาเป็นดิจิทัลนะขออนุญาตพูดตามนี้นะครับผมเดี๋ยวชินนะครับเวลาไปพูดในรายการจะผิด
ค่ะ
<coughs> ก็ อยากจะให้คิดถึงกลุ่มนี้ด้วยนะครับเช่นเมื่อกี้นี้ก็ที่ยกตัวอย่างว่าเนี่ยเขาเข้าไปฟังสื่อออนไลน์ YouTube Facebook กันหมดแล้วจริงๆคนตาบอดก็ฟังได้นะครับแต่ว่าอยากจะให้มีตัววิทยุ
ค่ะ ใช่ค่ะ
FM AM ที่เป็นกระจายเสียงจริงๆเลยเนี่ยควบคู่ไปด้วยที่เมื่อกี้ผมชอบมากเลยนะครับเรื่องแจกทรานซิสเตอร์เพราะว่าจริงๆผมเองก็ทำอยู่นะครับในปัจจุบันนี้
ค่ะ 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 ค่ะ
ถ้าถามว่าถดถอยไหม ในนามของคนฟังอย่างคนตาบอดเนี่ยไม่ครับเพราะว่าอย่างที่บอกเราไม่สามารถสืบค้นข้อมูลได้ในปัจจุบันทันด่วนเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมีวิทยุมาเราก็ฟังเราจะรู้เลยว่ารายการข่าวตอนไหนวิทยุครอบครัวข่าวมีลิงก์สรยุทธ์กี่โมงเอาอะไรมารีรันเท่าไหร่วิทยุกรมประชาสัมพันธ์
ค่ะ ค่ะ
มีรายการทอล์กรายการข่าวอย่างไรเพราะฉะนั้นเขาฟังเพื่อที่จะเสพแล้วก็รับในสิ่งต่างๆแต่ว่าถ้าสิ่งเหล่านี้ มันขาดไปเราก็จะลำบากขณะเดียวกันก็เข้าใจผู้ประกอบการนะครับว่าบางทีก็ปรับผังบ้างเปลี่ยนผังบ้างสปอนเซอร์ไม่เข้าปรับรายการใหม่เอาแล้วรายการข่าวหายไปแล้วเราจะเสพข่าวมาจากไหนแต่ว่าด้วยปัจจุบันนั้นเทคโนโลยีต่างๆมันเอื้อมากขึ้นแล้วก็ทำให้เราได้เข้าถึงมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ว่าผมอยากจะบอกว่า
ค่ะ ค่ะ
ถ้าถดถอยไหม ในนามของผู้เสพสื่ออย่างคนตาบอดซึ่งก็ดีใจที่เชิญมาเนี่ยก็อยากจะบอกว่าไม่ถดถอยแล้วครับแล้วก็วิทยุไม่มีวันตายอันนี้ไม่ได้พูดเข้าข้าง
ค่ะ ค่ะ
คนวิทยุโดยแท้ 100% อย่างผมนะครับก็เพราะว่าผมเองก็ทำวิทยุเหมือนกันก็อยากจะบอกว่าไม่ถดถอยครับ
ค่ะ ค่ะ ได้
ค่ะผ่านไปทางพอดแคสต์ด้วย ดังนั้นเราคิดว่าจริง
ค่ะ
ๆ แล้วเนี่ย listener มันมีอยู่ทั้งประเทศเลยเพียงแต่ว่าวันนี้เราก็ต้องปรับตัวอย่างที่วันนี้ได้ฟังก็คือเรื่องของคอนเทนต์
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งถ้าผู้ประกอบกิจการนะคะในเรื่องของการกระจายเสียงทางวิทยุเนี่ยเรามีการปรับตัวปุ๊บเนี่ยเรารู้ว่ามันมีคนฟังที่กลับมา
ค่ะ ค่ะอ่า
ค่ะแล้วก็อาจจะต้องใช้ตัวที่เป็น mix media
ค่ะ
มาช่วยเพื่อที่จะ
ค่ะ
ดึงเขาเรียกว่าดึง engagement จากคนฟังด้วย
ค่ะ
แล้วก็ไปดูจริงๆว่าเวลาคนฟังเราเนี่ยมีอยู่จริงไหม
ค่ะ
ค่ะอย่างจสร้อยก็ใช้วิธีนี้อยู่ อย่างเช่น
ค่ะ
ถ้าเกิดมีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่เป็น real time อย่างมีอุบัติเหตุที่อาจจะต้องมองหากล้องหน้ารถ แล้วเราก็เขาเรียกว่ามีการกระจายเสียงออกไป
ค่ะอืม ค่ะ
ปรากฏว่าเราก็ทำคือ mix media ก็คือโซเชียลมีเดียเราทำสอดคล้องไป
ค่ะ
ก็จะมีคนกลับมาค่ะ
ค่ะ
ส่งตัวภาพค่ะจากกล้องหน้ารถต่างๆ
ค่ะ
แล้วก็มีแบบเขาเรียกว่ามีคอมเมนต์ต่างๆมากมาย
ค่ะอืม
เราเลยรู้สึกว่าจริง ๆ แล้วอุตสาหกรรมเนี่ยไม่ได้ถดถอย
ค่ะ
เพียงแต่ว่า
แต่ต้องเล่นให้เป็น
ตัวของใช่ตัวของผู้ประกอบกิจการนี่แหละ
ค่ะ
ที่จะต้องปรับตัวเพื่อที่จะทำให้ไปดึงผู้คนที่เป็นผู้ฟังเนี่ยกลับมาอยู่ในแพลตฟอร์มของเรา
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
ค่ะ
เสียงเลย เพราะว่า
ค่ะ
มันเป็นอุตสาหกรรมกระจายเสียง
ค่ะ
ถ้าเป็นอุตสาหกรรมกระจายเสียงเนี่ย ผมอยู่ตั้งแต่วิทยุจนปัจจุบันคือพอดแคสต์
ค่ะ ค่ะ
มันหายไปในจำนวนของ
ค่ะ
listener
ค่ะอืมผู้ฟังหายค่ะ
คือคนฟังหาย ผู้ฟังหาย ผมแบ่งเป็นสองอย่าง
ค่ะ
หนึ่งคือ gadget สองคือ
ค่ะ
generation
ค่ะอ่า
วันนี้เนี่ย คนที่ฟังวิทยุคือ generation ที่ตั้งแต่วัยผู้ใหญ่กลางคนเป็นต้นไป
ค่ะ
คำถามก็คือ ถ้าคนเหล่านี้ได้สูญสิ้นสูญสลายไปแล้วอ่ะ
อ่าค่อยๆทยอยไป10 ปีข้างหน้า
ถ้าทยอยไปอะไรเงี้ย วิทยุจะอยู่ยังไง
ค่ะอืม
ใครจะเป็นคนฟัง
ค่ะ
อ่ะสอง gadget iPhone ฟังวิทยุได้ไหมครับ
ถ้ามีแอปก็ฟังได้
เอาสัญญาณคลื่น
ไม่ได้
ลำพังตัวมันไม่ได้ต้องมีสายค่ะ
ไม่ได้ Android กำลังจะไปแบบนั้น
อืมค่ะ
อ่าอ่า
วัยรุ่น ยังใช้ทรานซิสเตอร์ไหมฮะ
อ่าก็คือหายไปด้วย generation แล้วก็ด้วยอุปกรณ์
ถูกต้องครับ
ค่ะ
Apple CarPlay ทุกวันนี้เนี่ย
ค่ะ
การขึ้นรถเนี่ย เราฟังเฉพาะอยู่บนรถ วัยรุ่น ฟังไหมฮะ
ลิงก์บลูทูธเข้าไปค่ะ
มี DAB แต่ว่าบ้านเราไม่ได้ออกอากาศ DAB ครับ
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวผมจะ
เป็นตัวเครื่องครับมี
โอเค ขึ้นรถเนี่ย เรามีสตรีมมิ่งอย่างอื่น
อืม
Spotify Google Music
ค่ะ
เราไม่จำเป็นต้องฟังวิทยุ วิทยุกว่าจะเปิดเพลงมันก็
ค่ะ
อารัมภบทอะไรก็ไม่รู้
ใช่คนพูดเยอะค่ะ
อ่ะอันนี้คือสิ่งที่ทำให้เรามองว่า วิทยุกระจายเสียงไม่ได้ถดถอย แต่ตัว listener ถดถอย
ค่ะ
จำนวน
ถ้าเอาเฉพาะแค่ว่าคำถามเนี่ยอาจจะต้องเป็นว่า มองอุตสาหกรรมของวิทยุกระจายเสียงในประเทศไทยในถดถอยไหมถ้าเป็นคำถามนี้จะชัดขึ้นนะคะอันนี้จะตอบในกรอบนี้ก่อนนะคะ
ค่ะ เรามองว่าไงบ้างคะ ค่ะ
อันนี้หนึ่ง สำหรับคำถามว่าถดถอยไหมเนี่ยคิดว่า เฉพาะตัววิทยุเองเนี่ย มีแนวโน้มที่จะเป็นกราฟขาลงเพียงแต่ว่าถ้าถามว่าอุตสาหกรรมกระจายเสียงในระบบทั้งหมดถดถอยไหมคิดว่าไม่มันแค่ย้ายพื้นที่เหมือนกับที่คนพูดบอกว่า
ค่ะ อ่า ค่ะ
คนไทยอ่านหนังสือน้อยลง8บรรทัดเนี่ยอันนี้เหมารวมไปเพราะจริงๆแล้วคนก็ยังอ่านเหมือนเดิมเพียงแต่ก็ไม่ได้อ่านหนังสือเล่มกระดาษ
ค่ะ ค่ะ อืม
แต่ก็ย้ายไปอ่านในแพลตฟอร์มใหม่
อ่านไลน์เป็นร้อยบรรทัดเลย
ลักษณะนี้เป็นลักษณะแบบเดียวกันที่เกิดขึ้นกับกิจการกระจายเสียง
ค่ะ ค่ะ
ของประเทศไทยนะซึ่งไม่ใช่เฉพาะแค่วิทยุนะคะอันนี้ขั้นที่หนึ่งแนวโน้มที่ทางขาลงจะถามว่าอะไรเป็นจุดบ่งชี้บ้าง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีอย่างน้อย 2-3 ประเด็น
ค่ะ
อันที่หนึ่งก็คือหลายท่านพูดไปแล้วว่ามันเกิดขึ้นมาจากมีแพลตฟอร์มใหม่ที่เป็นสื่อมัลติมีเดียแล้วก็สื่อออนไลน์เพิ่มขึ้นในทุกแพลตฟอร์ม
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งพอมีของใหม่เกิดขึ้นมาเนี่ยมันชิงความไวแล้วก็มันไป ทลายสิ่งที่เป็นคุณสมบัติเด่นของวิทยุลงไปหลายเรื่องตัวอย่างเช่น
ค่ะ อ่าใช่ค่ะ
แพลตฟอร์มออนไลน์ฟังเมื่อไหร่ก็ได้ฟังที่ไหนก็ได้ฟังกี่ครั้งก็ได้ในขณะที่วิทยุและโทรทัศน์มันฟังได้เพียงครั้งเดียวแล้วไม่อาจกลับมาฟังได้อีก
ค่ะ ค่ะ
อันนี้พังทลายไปเลยเพราะฉะนั้นคุณสมบัติวิทยุสู้ไม่ได้
ค่ะ
ประเด็นที่หนึ่งนี้นะคะและตัวอย่างที่สองก็คือว่า ข้อมูลข่าวสารที่มาทางวิทยุทางสื่อออนไลน์ สื่อใหม่เนี่ยมันมา แข่งแล้วก็ทำให้วิทยุเสียเปรียบคือความเร็ว
ค่ะ
ความสะดวก
ค่ะ
นะคะแล้วก็ถ้าเทียบถึงราคา คิดระยะยาวๆค่าไฟค่าอุปกรณ์ก็คงจะแพงแหละแต่มันอยู่ในเงื่อนไขที่ มันรับได้และผู้คนก็ มีอุปกรณ์ที่ทำให้สะดวกขึ้นกว่าเดิมในการพกวิทยุ
ค่ะ
คนละเรื่องกันกับการพกโทรศัพท์มือถือที่เป็นสมาร์ทโฟนหนึ่งเครื่องแล้วก็ฟังที่ไหนก็ได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ดังนั้นสิ่งที่เป็นจุดบ่งชี้คือ 1 New Media 2 Multi Platform แล้วก็ 3 ไอ้สเปคของตัวสิ่งที่เป็นสื่อใหม่ทั้งหลายเนี่ยมันไปสอดคล้องกับพฤติกรรมใหม่ของผู้คนที่เปลี่ยนแปลงไปแล้ว
อ่าใช่ค่ะ
นะแล้วก็ 4 สิ่งที่เป็นจุดบ่งชี้ มันจะไม่ใช่เป็นจุดบ่งชี้โดยตรงแต่ข้อที่4เนี่ยที่ฉันขอเสริมในความหมายว่ามันเป็นสิ่งที่เป็นปัจจัยมีผลต่อกันและกัน
ค่ะ
ทางอ้อมนั่นก็คือการกำกับดูแลและการส่งเสริมของกสทช.และก็นโยบายของรัฐที่เกี่ยวข้องกับการกระจายเสียงเนี่ย
ค่ะ
ไม่ทันการ
ถือว่าเป็นเรื่องที่จะต้องแจ้งให้ทราบเนี่ยในฐานะที่สมาคมคนตาบอดเป็นองค์การคนพิการระดับชาติที่ได้รับการรับรองนะครับ
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กสทช.ก็จะส่งหนังสือมาเป็นทางการ
อืม
แต่ว่า ผม ในฐานะที่รับเรื่องร้องเรียนเพราะว่าตัวเองเนี่ยเป็นกรรมการบริหารและประชาสัมพันธ์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็คนตาบอดมักจะ ร้องเรียนมาคือว่าฝากเรื่องไปที่กสทช
ค่ะ
เรื่องของเว็บไซต์เราจะเข้าถึงค่อนข้างยาก
ค่ะ ค่ะ
ก็คือพอเข้าไปเนี่ยโอเคมันจะมีพวกกราฟิกรูปภาพอันนี้ไม่เป็นไร
ค่ะ
แต่ว่าจะเป็นพวกระเบียบประกาศนะครับหรือว่าจะเป็นพวกพรบอะไรต่างๆเนี่ยนะครับระเบียบลูกอะไรเงี้ยมันจะเป็น PDF ทั้งหมดซึ่งตรงนี้ผมอาจจะต้องให้ความรู้เพิ่มเติมเผื่อหลายท่านอาจจะไม่เข้าใจ
ค่ะ ค่ะ อืม
ถ้าเป็นการอัพข้อมูลขึ้นไปในเว็บไซต์เนี่ยครับ
ค่ะ
ถ้าคนตาบอดจะอ่านได้ก็ต้องเป็น
ค่ะ
Word
ค่ะ
เป็น Doc นะครับ DOC
ค่ะ
แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เป็น Microsoft Word ที่เป็น PDF ที่เป็นการสแกนอันนี้เราไม่สามารถเข้าถึงได้เลย
ค่ะ ค่ะ
ก็เลย
รู้สึกแน่นๆมันรู้สึกบวมๆมันอึดอัดมาก
ค่ะ ค่ะ ค่ะอืม
สองขอเสริมครับสำหรับพี่จากสมาคมคนตาบอดมันจะมีเทคโนโลยี
ค่ะ
Text to Speech นะ
ค่ะอืม
อยากให้กสทช.เอามาใช้ซึ่งไทยพีบีเอสใช้
ค่ะ ค่ะ
อ่าฮะก็คืออ่านให้ฟังเลย
ค่ะอืม
เขาก็จะสามารถตอบโจทย์ได้
ค่ะ
จริงครับ
ครับ
ให้เสริมแอปนี้เข้าไปให้เสริมฟังก์ชัน
คือ
ใช่ใช่ใช่
นี้เข้าไปในเว็บค่ะ ค่ะ
มันไม่สามารถอ่านให้แบบ100%แต่ขอให้มีเถอะนะครับ
ค่ะแต่ก็พอได้อ่า
พอได้
มันจะเข้าใจมันจะเข้าใจได้มากขึ้นอันนี้ครับสิ่งที่อยากให้ปรับก็คือว่าณตอนนี้เนี่ยอย่างผมเองเนี่ยเมื่อกี้ที่อาจารย์ถามผมก็ถามว่ามันมีช่องทางไหนบ้าง
ได้ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะอืม
คำถามก็คือว่า ผู้บริหารเขาอาจจะได้แต่ผู้ปฏิบัติไม่รู้
ค่ะ ค่ะไม่รู้เลย
นอกจากจะเข้าไปที่เว็บไซต์กสทช.
ค่ะ
พอเข้าไปแล้ว อยู่ตรงไหนวะ
ค่ะหายากกระจายเสียงต้องเข้าและเข้าใช่ค่ะ
มันรู้สึกมันไม่เป็นมิตร
ค่ะ
กับวัยรุ่นหรือว่าคนใช้งาน
ค่ะ
ไม่ friendly user
มัน ไม่ friendly เลยอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ภาษากฎหมายด้วย
ใช่ครับ
ค่ะ
เป็นเจ้าภาพนะ
ค่ะ
พี่ผู้ดำเนินรายการบอกว่า
ค่ะยินดีรับฟังค่ะ
เรื่องเว็บไซต์มีปัญหาเนี่ยถูกแจ้งมาตั้งหลายปีแล้วอะ
ค่ะ
แล้วปีนี้ก็แจ้งอีกอะคือหลายปีแล้วแล้วทำไมมันถึงยังไม่ถูกแก้นี่คือตัวอย่างของปัญหาที่มันเกิดขึ้นซึ่ง
ปัญหาเดิมๆ ค่ะ
ก็ไม่รู้ว่าหลังจากนี้เราจะต้องพูดกันอีกกี่รอบอะไรเงี้ยแต่ว่าหัวใจสำคัญอันหนึ่งถ้าเป็นข้อเสนอซึ่งควรจะถูก
ค่ะ
action จนกระทั่งเกิดความเปลี่ยนแปลงได้เลยจริงๆก็คือว่า
ค่ะ
ทำยังไงดีให้ข่าวสารนะมันทำในเชิงรุก
อืมค่ะ
มากกว่าแค่รับว่าอยากจะรู้ก็เดินมาหาสิแล้วค้นเอาเองสิ
ค่ะ
มันไม่มีความเป็นมิตรที่บอกว่าจะให้ผู้คนแบบได้รู้ข่าวที่สำคัญ
ค่ะ
แต่เมื่อกี้ต้องขยายความในสิ่งที่ทีมคุณชวัฒน์พูดเมื่อสักครู่นะคะก็ต้องโน้ตว่าแน่นอนเรื่องหลักการเนี่ยในเชิงนโยบายฝ่ายบริหารรู้แต่ว่า บางเรื่องที่มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับในเชิงปฏิบัติเนี่ยพวกเราก็หรือว่าทีมของผู้ปฏิบัติงานอาจจะไม่ได้รับรู้ทุกเรื่องแต่ว่าเรื่องสำคัญเนี่ยก็ทราบแต่ทราบคือทราบในระดับของการตัดสินใจเชิงนโยบาย
ค่ะ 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 ค่ะ
ข้อประเด็นก็คือว่า ถ้าจะอธิบายความที่คุณชวัฒน์พูดเมื่อสักครู่ว่าคือระดับเจ้าหน้าที่ไม่รู้เนี่ย
อ่า
สิ่งที่มันจะชี้กลับไปที่กสทช.ก็คือว่าเรื่องที่สำคัญที่กระทบไม่ต้องเป็นนโยบายก็ได้
ค่ะ ค่ะ
แต่คุณหาช่องทางในการที่คุณจะกระจายให้มากขึ้นแล้วก็
ค่ะ
สื่อสารได้มากขึ้น
ค่ะ
ที่เป็นเมนูตรงที่เป็น rich menu ก็อาจจะช่วยได้
ค่ะ อืม
แล้วก็ตอนนี้ถ้าเกิดกสทชเองมีกลุ่มอยู่แล้วอะค่ะ
ค่ะ
ก็อาจจะพัฒนาตัว rich menu นี้ซึ่งมันจะสามารถใส่การ message ขอโทษค่ะ ไปใส่ตัวเป็นการ message อะค่ะแล้วก็ส่งไปทีเดียวในกลุ่มนั้น
ค่ะ
ถ้าเกิดว่ามี
อ๋อ
announce อะไรที่แบบว่าอยากจะสื่อสารไปสัก9หัวข้อเงี้ย ก็ยิงตูมเดียวไปเลยเข้าไปในกลุ่ม
ค่ะ
พวก
อ่า
เราที่อยู่ในกลุ่มแต่จริงๆแล้วยังไม่ได้อยู่ในกลุ่มก็จะมีระดับสูงกว่าเราเข้าไปแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเขาอาจจะไม่ค่อยได้อ่านไลน์ด้วยซ้ำไป แต่ว่าเราคือคนที่จะต้องแบบมารับฟังแล้วมาสะท้อนตรงนี้
ได้ค่ะ ค่ะ
ก็ถ้าเกิดว่าช่วยกันพัฒนาตรงนี้คือส่งข้อเสนอแนะแล้วก็ส่งข่าวสารก็จะทำให้เราเนี่ยเข้าใจเขาเรียกว่าสิ่งที่กสทช.อยากจะสื่อสารให้เรามากขึ้นค่ะ
ค่ะ ก็ก่อนแชร์เป็นแหล่งเช็คข้อมูลหรือว่าลิงก์เนื้อหามาเลยคะ
ลิงก์เนื้อหามาฮะ
ลิงก์เนื้อหามาเลยแล้วก็
แล้วก็มา on
โอเคแล้วก็มีเนื้อหายอดนิยมของช่องสามด้วย
ครับแล้วจริงๆสถานีก็ผลิตรายการพวกSmart
ค่ะ
SME
ค่ะอ่า
ที่เอาผู้ประกอบการขนาดย่อยมา
ค่ะ
talk มาคุยกัน
ค่ะ
แล้วก็มีรายการข่าวที่คุณนิตินาถเป็นผู้จัดตอนเช้า
ค่ะ ค่ะ
เพื่อจะได้อัปเดตข่าวรายวัน
ค่ะอืม
แล้วก็ รายการเกี่ยวกับเรื่องของ coaching money อะไรพวกนี้อันนี้จะเป็น
ค่ะ
time sharing ซึ่งก็จะมีหลากหลาย มีเรื่องสายมู มีเรื่องท่องเที่ยว
ค่ะ อืม
เป็น time sharing หมดเลย
ค่ะ
ครับ
ได้ค่ะมีเนื้อหาตรงไหนที่เราอยากจะนำมาอยู่ในผังรายการแต่ว่าติดขัดในเรื่องของการผลิตบ้างไหมคะ
จริงๆผมส่วนตัวผมมองว่าเรื่องของ การรู้เท่าทันเกี่ยวกับการหลอก
ค่ะ
พวก call center อะไรพวกนี้มันตอนนี้มันก็เป็นเรื่องที่
ค่ะ
มันใกล้ตัวทุกคน
ค่ะ
แม้แต่นักข่าวยังโดนหลอก
ค่ะอืม
ก็น่าจะเอามาทำเป็น case study อะไร
ค่ะ
ในคลื่นได้กำลังคิดอยู่ครับ
อ่า
<laughs> อย่างของกสทบเองนะครับ
ค่ะ
ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นนักจัดรายการร่วม
ค่ะ
ที่มาร่วมจัดก็ขอใช้เวลา ส่วนในส่วนที่ผลิตเองเนี่ยก็
ค่ะ
ส่วนใหญ่มันไม่ใช่ส่วนใหญ่นะครับ ที่ผลิตเองทั้งหมดก็คือเรื่องความมั่นคงกับสถาบัน
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ก็มีแค่นั้น
ค่ะ
ในส่วนอื่นที่จะบริการสาธารณะตามที่ผัง ที่ให้มีเนี่ยตอนนี้ก็ยังจนปัญญา
ค่ะ ค่ะ
ครับต้องยอมรับตามนั้นว่าคือในบางอะไรเรียกไงไม่
อ๋อ รายการเด็กนี่ทำยังไงคะ
ใน รายการเด็กมีผู้จัดรายการที่เข้ามาอยู่ในคลื่นของกสทบครับก็เลยไม่มีปัญหา
อ๋อค่ะ หมวดไหนคะที่ท่านรู้สึกว่าโอ้โหไม่ค่อยถนัดเลยอยากให้มีเนื้อหาส่วนกลางถ้าอยากจะสนับสนุนเรา
เท่าที่ผมดูก็ นอกเหนือจากนี้ทั้งหมดนะครับ ไม่ถนัดสัก
ค่ะ นอกเหนือจากเนื้อหาเพื่อความมั่นคงเนี่ย
หนึ่ง
วิทยุเพื่อความมั่นคงไม่ถนัดเลยได้ค่ะ ค่ะ
99 ปีจนกว่าอายุของบริษัทที่จดทะเบียนไว้หมด
ค่ะ ค่ะ
แต่ผมทำไปทำมาเนี่ยมันก็เหลือ 18 สถานี 17 สถานีเพราะบางทีมันก็เจ๊งไป
ค่ะ
เพราะมันขาดทุน ที่อันเนี้ยถือว่าเราผิดพลาดเองเพราะเราบริหารไม่ดีเอง
ค่ะ
แต่ของกสทช.ก็ดีหรือหน่วยราชการก็ตามทีนะครับเวลา เวลาถ้าหากว่า ทำไปปั๊บขึ้นมาทำดี
ค่ะ
ก็โดน แย่งมคปด
ค่ะ
ขออนุญาตที่จะตรงนี้
ค่ะ
นะฮะถ้าทำไม่ดีมันก็เจ๊งอยู่แล้วธรรมดา
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งในปัจจุบันเนี่ย มันจะเจ๊งซะมากกว่า
ค่ะ
นะครับเพราะว่าอย่างถดถอยหรือไม่อะไรขึ้นมาเนี่ยถดถอยหรือไม่ยังไงก็ตามอยู่ที่ supply กับ demand
ค่ะ
นะครับตอนนี้ supply มันเยอะเหลือเกิน
ค่ะ
และบางแห่งต้นทุนก็ไม่เท่ากัน
ค่ะ
นะครับ
อืม
อย่างของผมเนี่ยประมูลอยู่5สถานีเนี่ย
ค่ะ
ก็หลายสตังค์
ค่ะ
นะครับ
อ่า
แต่บางสถานีเนี่ย ไม่มีต้นทุนเลย
ค่ะ
นะครับเพราะแฮนดิแคปไม่เท่ากันอยู่แล้วมันก็สู้กันไม่ได้อยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับผมขอเรียนที่ก่อนแล้วกันนะครับ
ได้ค่ะ
สักนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ
คือสื่อกระจายเสียงเนี่ยส่วนใหญ่เราจะเป็นการลักษณะเป็นตัวกลาง
ค่ะ
ในการที่จะสื่อสารถึง คนฟัง
ค่ะ
นะครับ สื่อกระจายเสียงอาจจะไม่เหมือนสื่ออื่นที่จะมีผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ในการไปแสวงหาข้อมูล
ค่ะ
ดังนั้นสื่อกระจายเสียงโดยที่ผ่านมาเนี่ยส่วนใหญ่เราก็จะ หาข่าวหลักนะครับ หรือว่าสิ่งที่สามารถเชื่อถือได้ ส่วนใหญ่ก็จะมาจากหนังสือพิมพ์บ้าง
ค่ะ
นะจากโทรทัศน์บ้างในอดีต แต่ปัจจุบันเนี่ยไอ้ความที่ คอนเทนต์
ค่ะ
ต่างๆเนี่ยมีความหลากหลาย แล้วก็ประชาชนสามารถที่จะเลือกหาได้อย่างรวดเร็ว
ค่ะ
ดังนั้นการที่สื่อกระจายเสียงนำมาใช้เนี่ยมันเหมือนเป็นการรีไว้เท่านั้นเอง
ค่ะ
มันทำให้เป็นไม่เป็นที่จุดสนใจ ยกตัวอย่างช่วงการเลือกตั้งที่ผ่านมา
ค่ะ
จะเห็นได้ว่าไม่ว่าจะเป็นทีวี ไม่ว่าจะเป็นสื่ออื่นๆเนี่ยก็จะเกาะติดเรื่องการเมืองเกือบทั้งนั้นเลย
ค่ะ
แม้แต่รายการที่เป็นบันเทิงนะครับ ก็จะนำรายการเรื่องของการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้อง
ค่ะ
ในเรื่องการรณรงค์การเลือกตั้ง
ค่ะ
ดังนั้นสิ่งที่ผมกังวลใจก็คือว่าอุตสาหกรรมสื่อกระจายเสียงจะไปยังไงต่อเนี่ย
ค่ะ
เพราะว่าข้อจำกัดในเรื่องของบุคลากรในการที่จะทำหน้าที่เป็นผู้สื่อข่าว
ค่ะ
ในการสอดแสวงหาเจาะลึก หรือว่าเมื่ออดีตที่ผ่านมาเนี่ยส่วนใหญ่กระจายเสียงเราจะอยู่ในวงการศิลปินเช่นร้องรำทำเพลงเรื่องของสนุกสนาน แล้วก็เรื่องในชุมชน
ค่ะ
ดังนั้นเองเนี่ยผมคิดว่าบริบทที่เปลี่ยนไปเนี่ย กระจายเสียงน่าจะเป็นสื่อเฉพาะกลุ่ม
ค่ะ
นะครับ ดังนั้นเนี่ยอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนและเรื่องเนื้อหาผมคิดว่าต้องคงต้องใช้ความหลากหลาย เพราะว่าเป็นการเป็นเฉพาะกลุ่ม เช่น เฉพาะจังหวัดนั้น
ค่ะ
เฉพาะอำเภอนั้นๆ
ค่ะ
หรือเฉพาะภาค
ค่ะ
ดังนั้นตรงนี้ก็คงต้องมานั่งค้นหานะครับว่าเราจะทำอย่างไรให้เป็นที่รู้จักให้ความเชื่อถือ
ค่ะ
เป็นลักษณะที่กลุ่มคนฟังเป็นเฉพาะกลุ่มนะครับวันนี้ก็คงสะท้อนปัญหาว่าตรงนี้ก็ต้องช่วยกันหาทางออกนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยบริบทของสื่ออย่างที่ผมเรียนนะครับว่า
ค่ะ ค่ะ
ภูมิทัศน์มันเปลี่ยน
ค่ะ
แน่นอนฮะทุกอย่างมันก็ต้องเปลี่ยนตามไปด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะตามทันกับสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงไปได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ขอสะท้อนปัญหา
ได้ค่ะ
ในเรื่องของเนื้อหาที่สื่อกระจายเสียงเนี่ยจะนำไปส่งต่อให้กับท่านผู้ฟังกับพี่น้องประชา
ค่ะ
การกำกับดูแลของกสทชเนี่ยนะครับเพื่อให้เราอยู่ได้เนี่ยหนึ่ง
ค่ะ
ผมว่าอยากจะให้อารมณ์รวย หรือว่าพิจารณาเรื่องการโฆษณา
ค่ะ
นะครับว่าให้มันไปยังไง
ค่ะ
ไม่ใช่ไอ้นั่นก็ไม่ได้นี่ก็ไม่ได้ขึ้นมาเนี่ยเราก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันนะครับสอง
ค่ะ อ่า ค่ะ
อย่าเอาระเบียบต่างๆมาบังคับมากเกินไป
ค่ะ อืม
นะครับ
เช่นข้อไหนคะที่ท่านรู้สึกว่าโอ้โหเป็นอุปสรรคในการดำเนินกิจการของเรา
จุกจิกจู้จี้ทั้งหมดทุกเรื่องเลย
โอ้ทุกเรื่องเลย
ทุกเรื่องเลย
ค่ะ
นะฮะ
โอ้
ผมไม่รู้พูดยังไงนะเนี่ย
นี่เขียนรายงานไม่ถูกเลย
อธิบายไม่ถูกเลยเขียนไปเลยว่าผมบอกจุกจิกมากนะเขียนไปเลยว่าผมบอกจุกจิกนะฮะ
ค่ะ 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 ได้ค่ะ
นะครับและที่สาม
ค่ะ
เรื่องของการตรวจสอบความถี่แปลกปลอมนะครับ
ค่ะ
ตรวจทุกปี
ค่ะ
ผมมีหลายคลื่น
ค่ะ
นะครับที่ประมูลมา5คลื่นเนี่ยเราซื้อทุกปีปีละครั้งปีแป๊บเดียว
ค่ะ ค่ะ อืม
อยากจะให้ขอความกรุณาว่าขอเป็นสัก3 ปีตรวจครั้งได้ไหม
ค่ะ
สัญญาเรา7 ปี
ค่ะ
นะครับนี่ผ่านไปปีแล้ว
ค่ะ
เพิ่งไปตรวจ เมื่อกี้นี่เองเมื่อไม่กี่วันมานี้เอง
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ผมมีคำถามถามว่าดิจิตอลเนี่ย ท่านจะมีเพื่ออะไร
ค่ะ
นะครับหนึ่งถูกบังคับให้มี
ค่ะ
หรือว่าเพื่อจะ เสนอความต้องการให้กับคนที่มีความต้องการ
ค่ะ
นะครับ ถ้าหากว่าอันดับแรกว่าถูกบังคับให้มีตามกฎของกฎเกณฑ์ของโลกก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่เพื่อที่จะสนองความต้องการของประชาชนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ผมว่ามีวิธีการอื่นอีกเยอะแยะเลยนะครับอย่างเช่น
ค่ะ
เมื่อตอนประธานท่านพูดว่าถ้าไปดูเนี่ยเป็น HD
ค่ะ
สามารถที่จะขยายจาก1เครื่องเนี่ย เป็น 5-6 encoder ได้
ค่ะ
อย่างนี้ขึ้นมาไม่ดีกว่าหรือนะครับ
ค่ะ อืม
บ้านเรามีประมาณ500สถานีหลักนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เอา6 คูณ 5เข้าไปเนี่ยเท่าไหร่ผมก็คูณแล้วกัน
อ่า ค่ะ
นะครับนี่ผมเสนอเท่านี้นะครับ
ก็คือสามารถแก้ปัญหาทางเทคนิคอื่นได้
ผมว่าน่าจะได้นะเพราะว่า
ไม่ต้องมาใช้ดิจิตอลเรดิโอ
ครับ
อืมค่ะ
มีคนมาเสนอว่า1ความถี่เนี่ยสามารถใส่ encoder ได้6ตัว
อืมค่ะ
ในกรุงเทพเรามี50ความถี่เอา 6 คูณ
ค่ะ
50ก็ได้เท่าไหร่300ตัว
ค่ะ
ใช่ไหมถ้าผมคูณไม่ผิดนะ
โอ้อันนี้ไม่ทราบเรื่องทางเทคนิคแต่จะขอน้อมรับเอาไว้ค่ะ
ใช่ไหม นะ มาเอา 6 คูณ 50ก็ได้ 300ใช่ไหม
ได้ 300 ค่ะ
300นี่เหลือเฟือแล้วครับเพราะตอนนี้มันก็จะตายอยู่แล้วครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะผมว่าตรงนี้ขึ้นมาเนี่ย วิธีการนี้ก่อนได้ไหมหนึ่งเราไม่ต้องเสียเงินที่จะซื้อจากต่างประเทศ
ค่ะ
นะครับอาจจะเสียหายกับกองทัพหน่อยหนึ่ง
ค่ะ
นะครับซึ่งเขามีเครื่องเก่าอยู่แล้วเขาไม่ต้องซื้อเครื่องใหม่อันที่สอง
ค่ะ
ประชาชนเนี่ยเขายังไม่มีเครื่องรับ
ค่ะ
ดิจิตอลเลยหรือมีก็น้อยมาก
ค่ะ
นะครับ ผมเคยทำวิทยุ AM Stereo ให้กับหน่วยราชการหน่วยหนึ่งของกองทัพ
ค่ะ
นะครับตั้งแต่ทำมาบัดนั้นถึงบัดนี้ขึ้นมาเนี่ย ผมยังไม่เคยเห็นว่ามี AM Stereo ที่ไหนขายเครื่องรับเลยนะครับขอบพระคุณมากครับ
ค่ะ อืมค่ะ
วิทยุจริงๆแล้วเนี่ยการกำกับดูแลเนี่ยผมเองเนี่ยประสบการณ์ตรงเลย
ค่ะ
คือก่อนปี 57 เนี่ยเราไม่ได้มีการกำกับดูแลในเชิงนโยบาย
ค่ะ
แต่หลังปี 57 มีการปฏิวัติรัฐประหารเนี่ย
ค่ะ
วิทยุชุมชนกลายเป็นจำเลย
ค่ะ
กลายเป็นวิทยุ การเมืองกลายเป็นวิทยุที่มีปัญหารบกวนวิทยุการบิน
ค่ะ
มันกลายเป็นว่าเราโดนกำกับโดยกฎหมาย เราตายคามือ ปีนี้ปี 66 เนี่ยต้องบอกว่าตอนนี้มันเหลือแต่ซี่โครง
ค่ะ
มันแทบจะไม่เหลืออะไรเลยมันตายเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันบวกกับด้าน disrupt เทคโนโลยี disrupt ด้านเศรษฐศาสตร์เศรษฐกิจต่างๆมันเป็น เชิงบวกเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยผสมทำให้มันเละคามือจริงๆแล้วสื่อกระจายเสียงไม่ควรจะเละคามือขนาดนี้
อืมค่ะ
แต่ด้วยความที่ว่าเรากำกับด้วยข้อกฎหมายกำกับด้วยอำนาจและที่สำคัญที่สุดคือเรามีการเลือกปฏิบัติ
อืมค่ะ
อย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะครับสื่อหลัก313สถานี กำลังส่ง 20,000 วัตต์ 40,000 วัตต์ ในขณะวิทยุภาคประชาชนส่ง500 วัตต์จะเทียบเคียงได้ยังไงครับ สถานีหลักใช้100 เมกะเฮิรตซ์นะครับ2สถานีกับ101 เมกะเฮิรตซ์ วิทยุชุมชนไปดู 100.5 ฟังไม่แทบไม่ได้เลยนะครับ
อืมค่ะ
เพราะเราโดน bandwidth ของสถานีหลัก2อันบี้เข้าไป
ค่ะ
จนกระทั่งกลายเป็นอีตามอสกลายเป็นคลื่นที่3ไปรบกวนวิทยุการบินเรากลายเป็นจำเลยของสังคม
ค่ะ อ่า